ผมขับรถที่ siamraj ธานีรายได้ดีเดือนที่ได้เปิดรับสมัครพนักงานมากมายทั้งขับรถนายรถส่วนกลาง
พอพี่พออายเขาอายเขา
อายเขาอายเขา
ก็มีถ้าหากไม่อยากสบายประกันรายได้ให้ไปได้นี่ขอเชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ติดต่อที่
อายเขาพี่อายเขา
siamraj ธานีเลยติดต่อ 027435255 ต่อรับสมัครงานเว็บsiamrajthani .com คำเตือนไม่สมัครวันนี้อาจพลาดการยินดีเตรียมตัว
ขอบคุณค่ะพี่หนุ่ม
นี่เกิดมาไม่เคยคิด
ขอบคุณค่ะพี่หนุ่มที่ให้ได้เต้นนะคะขอบคุณมากค่ะนะคะ
เกิดมาไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย
ทำซะจะได้เกิดนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราพบกับนักร้องคนต่อไปนะคะครั้งที่แล้วเขาก็ได้คำชมจากคณะกรรมการค่อนข้างจะดีเลยเนาะ
ใช่เมื่อวานรอบที่แล้วรู้สึกเขาไม่สบายเขามาจัดเต็มข้างบนนี้เขาลืมเลยว่าเขาไม่สบาย
หรอ
ดูดิแฟนคลับกรี๊ด
มีแฟนคลับด้วยไม่น่าเชื่อ
เปล่าคนข้างๆเหยียบเท้าเจ็บ
อ๋อ นะคะวันนี้เขามากับเพลงหลงวัดนะคะคุณเอ็กซ์ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้อย่าตกใจนะครับพี่น้องไม่ได้หนีวัดออกมานะ หลงวัดนะหลงวัด พร้อมจะมันกันหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วครับ คนบ้านี้ไม่มีวี่แววเป็นไปแล้วทั้งหญิงและชาย บางก็แล้วบางก็เป็นลม เต้นท่าช็อกท่าชักท่าโชกอยู่เมืองนี้ชาติเกิดเมืองไหน เกิดอย่างไทยต้องเต้นอย่างไทยเต้นลำวงสาวสาวไหมเต้นตามภาษาคนไทย เอาเลยครับพี่น้อง อยากเห็นคนไทยมีความคิดดีๆครับพี่น้องครับ อ่านดนตรีไม่มีผิดภัยแต่ยังไงไม่ควรผิดอยู่ ลูกและหลานมีเอกลักษณ์ ให้ฟูมฟักในความเป็นไทย เรื่องของแรปเป็นเรื่องคนดัง เรื่องของร้องเป็นเรื่องคนขาว อยู่เมืองนี้มีแค่ไทยลาวกินละข้าวเจ้าข้าวเหนียวเอาผิดหวังเอานิดหน่อยเอาน้อยใจในความเป็นไทยเอาไม่รู้เมื่อไร คนไทยถึงจะรักของไทย เอารักชาติ กูน่าสงสารก้มหน้าทำงานยังสู้พ่อค้าไม่ไหวเอารักเอาล็อกแล้วมองคนไทยค้าขายกำไรลูกหลานช่างมัน รัฐบาลกูน่าสงสารต้องไปดูงานกับรัฐบาลเวียงจันทน์เอารักเอาล็อกเข้มงวดกวดขันเพราะกลัวลูกหลานเขาหลงวัฒนธรรม สวัสดีครับพี่น้องครับ อยากจะบอกว่าวันนี้พี่น้องทุกคนน่ารักสุดๆครับผม ยกไปยกไปครับพี่น้อง ความเป็นไทยยังยืนมานมนานนับพันปี แต่วันนี้กำลังจะถูกล้อมละลาย ความเป็นไทยในสายตาแห่ง โลกาวินาศ มีโอกาสถึงล่มสลายเพราะนายทุน เรื่องของแล้วเป็นเรื่องคนดัง เรื่องของล็อกเป็นเรื่องคนเขา อยู่เมืองนี้มีแค่ไทยลาวกินละข้าวเจ้าข้าวเหนียวเอาผิดหวัง เอานิดหน่อยเอาน้อยใจในความเป็นไทย ไม่รู้ เมื่อไร คนไทยจึงจะรักของไทย เอ้ารัฐบาลกูน่าสงสารก้มหน้าทำงานยังสู้พ่อค้าไม่ไหวเอารักเอาล็อกแล้วมองคนไทยค้าขายกำไรเอาลูกหลานช่างมันเอ้ารัฐบาลกูน่าสงสารต้องไปดูงานกับรัฐบาลเวียงจันทน์ทั้งรัฐทั้งล็อกเข้มงวดกวดขันเพราะกลัวลูกหลานเขาหลงวัฒนธรรม ของตนเอง ขอบคุณมากครับพี่น้องครับ